บอกไม่ใช่
เอาไม่ไม่เอาก็ต้องมีค่าขนมและค่าไถ่ค่าไถ่เจ้าสาว มาเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ค่ะ ค่ะเปิดประตูแล้วเจ้าบ่าว
เปิดประตูด้วยค่ะ
เปิดประตูนะคะ
ได้ทองแล้วออก
อ่า
ต้องหาตีอย่าหาตี
จะเอาไหมเจ้าสาว
จะเอา
เจ้าสาวเอา
จะเอาค่ะ
ยังไงก็ต้องเอาเจ้าสาว
เจ้าสาว
เอาให้ได้แล้ววันนี้
ได้ยังออกยัง
พร้อมยังคะ พร้อมอ่า
เปิดประตู
ไปจูงมา
ป้าไปจูงมา
อุ้มออกมา
เปลี่ยนกัน อ้าว ได้ไปลูก
เออไป เดินนะ
เอาก่อนจะเข้ามาได้ ลาย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เพื่อนไม่ได้เมีย ยังไม่ได้เข้า
เอออีกอันนึงไม่ได้เอา ตัวนึงอยู่ในรถไม่ได้เอามา
ไม่เอามาอีกตัว
มันต้องว่าจะเอาภาพนิ่ง
อันนี้วิดีโอหรือวิดีโอ
ห้าหมื่น
น่าจะสองแสนเดาๆรวมแล้ว
ไม่มีตังค์แล้วเราอยู่ใช่
ใช่แล้ว ตังค์เราเยอะแน่นอน
อยาก
เอาช่างภาพช่างภาพหน่อยนะ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
อ่าคู่ชีวิต
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงค้างไว้ก่อน
ขอทางนิดนึง ขอทางนิดนึง
อ่า
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ก่อนนะ
จับจับแหวนค้างไว้ก่อน
โอเคมองกล้องด้วย
ตามองกล้องหน่อย
เจ้าบ่าวโอเคยิ้มหนึ่งสองสามสู้ โอเคมองหน้ากัน มองหน้ากันมองหน้ากันครับ
มองหน้ากันเจ้าบ่าวเจ้าสาวมองหน้ากัน
มองหน้ากัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวมองหน้ากันครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอเคครับ
นั่นเต็มที่นั่น
เออเต็มที่
เห็นฟัน
อ่ะจุ๊บมือหน่อย
ค้างไว้เจ้าบ่าวค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อน
ไอ
เฮ้ยพอแล้ว
เจ้า เจ้าสาวเจ้าสาว ไหว้ยกไหว้ยัง ไหว้ค้างไว้ก่อนไหว้ค้างไว้ก่อน
ไหว้ค้างไว้ก่อน
กลับตากด้วยกลับตากด้วย
โอเค
ก็ไม่ได้ค่ะ
ไม่ถึงก้มไม่ถึง
เจ้าบ่าวยกมือรับ
ผมตึง
เออรับรับมือน้องดีๆดิ
พอจะสาวนี่รู้สึกว่าแบบ ยิ้มยิ้มไหนแดงแหม
ลงให้ผู้ชาย ฝ่ายชาย ฝ่ายชาย
มันต้องมา
ให้สุด เข้าไปอีก เอาค้างไว้ก่อนชักภาพก่อน
คนละสีป่าวะนะ
เดี๋ยวไว้ก่อนชักภาพก่อนมองหน้ากันมองหน้ากัน
โอเคมองกล้องเจ้าบ่าวมองกล้องเจ้าบ่าวบิดหน้ามาทางนี้นิดนึงครับ
ตุ้ยตุ้ย
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว โอเค
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
อีกรูปโอเคครับ
อ่ะ อ่ะจุ๊บมือหน่อยฝ่ายเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าสาวจุ๊บมือหน่อย
ค้าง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 
ค้างไว้ค้างไว้
ค้างไว้ค้างไว้ ไม่เหม็นหรอกไม่เหม็นหรอก
ตื่นเต้นหน่อยดิ
อันนี้ก็เป็นพิธี ที่มาครบอ่ะยังไม่สวม
ทองแท่งอ่าทองแท่งอีกมีทองแท่งอีก
เดี๋ยวไปกับเงิน
อ่า
ไปกับเงิน ใส่กล่องนี้ค่ะ
อ่า สวม
รู้ว่าแกะให้
สวมให้เจ้าสาว
จะสวมเจ้าบ่าวเองไม่รู้นะ
สวม อ้อมข้างหลังมาดิ เอาเอาเอาตะขออ้อมมาดิ เออ
ลงมือไว้ลงมือไว้นั่นแหละสวยสวยทำ
เจ้า เจ้าบ่าวไหว้รับเจ้าสาวหน่อย เออ
เสาต้องไหว้เบา
เออ งั้นแหละ
นานๆ
โอเค
พี่มึงนี่ช้ำชองมากเลยนะพี่
เออ
อ้าว
นี่เป็นทองแท่งนะ
ต่อไป
บอกนะ ตาคุณยายคุณปู่คุณย่า
เดี๋ยวใส่หัวนะ ซูมซูมไปทางหัว เดี๋ยวซูมไปทางหัวเราจะเอาสินสอดสินสอดใส่หัว
โอ้ในนี้ก็มีแหวนเพชรอีกนะเนี่ย
เปิดเปิดเปิดไม่ได้เปิดไม่
ไม่ได้เขาทำไว้ใช่ไหม
ไม่ไม่เขาจะในนั้นมีป่ะในนั้น
มี
เนี่ยเงินทองเยอะแยะแล้วนะไม่ต้องประกอบดอกไม้ก็ได้นะ
มีประกอบดอกไม้
เยอะแยะแล้วนะ
เอาห่อ
เดี๋ยวเขาจะใส่
ไม่เป็นไรนี่แหละเงินทองเยอะแยะแล้วเดี๋ยวจะมัดให้แน่นเชียว
พ่อคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาว แบกเงินแบกทอง
นี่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 
มีเหรอ มีมา มีเอามาอีกมาอีก
มาเยอะๆมาเยอะ
มาเยอะๆอ่า ไปทองไปโรยหน่อย
ต้องโรย
ๆเยอะแยะเลยเนี่ย
เอาโรยไปแม่พิธี โรย โรยพิธีหน่อยคุณพ่อกับคุณแม่ด้วย โรยให้เต็มเลยนะ เออร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยมีเงินมีทองเยอะ
เอาโรยให้ทั่ว ตอกดอกไม้มีความสุข
ๆนี่เข้าไป
อยู่มีความสุขความเจริญ
ไม่เป็นไร
ช่วยกันโรยปู่ย่าตายาย
เอาช่วยกันโรยพ่อแม่เจ้าสาวด้วย เจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวด้วยช่วยกันโรย
เอาโรยมา
รวย
ช่วยกันปลูก ปลูกถั่วปลูกงา
โรยแล้วโรยแล้ว
มาช่วยกันโรย เอามา
ช่วยกัน
เอาก่อนแล้วก่อน เอาเอา มีหลานลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะ เต็มมา
ย่าตายายแล้วเนี่ยอายุมันขวัญยืน
นะ แม่พิธีจัดการ ใส่ไว้นั้นเลยก็ได้ใส่รวมไปเลยเนี่ย พระก็ทำพิธีมาแล้วนี่
จ้า
มัดให้แน่น ให้แน่นเลยอย่าให้หลุด อย่าให้หลุดในห่อนี้เลย จะได้แน่นเหมือนในห่อนี้อยู่กันนะ อ้าวรับมอบแล้วก็ส่งให้คุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวทำพิธี
หามาได้ก็มาให้เมียเก็บ
เออ
ยกสองมือรับ
ใช่ เมียต้องเก็บ
เมียเก็บ
เมียต้องเก็บ
ลำบากแล้ว
ผัวไม่ต้องใช้
ลำบากตรงนี้เราเนี่ย
ไปถอยรับสองมือ
เราต้องเป็นมุมเรา มุมนี้มองไม่เห็นหน้า
แล้วแต่วิธี
หามานะ เมียเก็บ
ไม่เหมือนกัน วิธีบ้านเรากับทางนี้เขาก็
ไม่มีทอน
มีทอน เป็นเก้าเลย อ้าว มามอบให้ คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่กันรับ รับสองมือ ให้ให้ศีลให้พรลูกเลย ใส่กระบุงแล้วแบก
แม่แบก
แม่ยกขึ้นบ่าพ่อพ่อพ่อคุมไปด้วย พ่อคุมไปด้วย แบกด้วยกันดิ
นั่นปูเป็นลมนะนั่นปู
ไปด้วยพ่อไปด้วยดิ พ่อหาแม่เก็บ พ่อหา พ่อ พ่อหาแม่เก็บ จูงไว้จูงมือ
ใครกันแน่
ใครก็ไม่ถูก
พ่อหาแม่เก็บ
พร้อมๆกันนะลูก
เออเออ